สวัสดีครับ ผมบีครับ ร้าน vilas one stop service วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าฝาปิดท้ายยี่ห้อหนึ่งของ AEROKLAS ชื่อรุ่นว่า E-ROLLER LID นะฮะ ตอนนี้เราจะทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ใน D-MAX 2020 นะครับ ในรถ 4 ประตูนะครับรุ่นนี้เนี่ยข้อดีของเขาเลยนะ ดีไซน์โดดเด่นนะครับ แล้วก็เป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้า ที่เวลาเกิดปัญหาแล้วกลายเป็นระบบ manual ได้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสาธิตการใช้งานดีกว่า ตรงนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ โดยที่ตัวเขาเองเนี่ย ก็จะมีรีโมทนะฮะรีโมทในการปิดเปิดนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ จุดเด่นอีกอย่างนะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีปุ่มที่อยู่หลังรถเลย คือใช้งานได้สะดวกมากคือกดปุ๊บเปิดเลยนะฮะกดปุ๊บเปิดเลยหยุดก็กดหยุดนะครับ มีปุ่ม 2 ปุ่มคือเปิดนะฮะ แล้วก็หยุดนะครับ ส่วนเวลาปิดก็ปิดได้เลยนะครับ ส่วนถ้ามี สิ่งกีดขวางนะครับกันไว้เนี่ย ระบบจะหยุดอัตโนมัติเลยนะฮะ สมมุติเราลืมปิดนะครับ หยุดเนี่ยโดนก็จะหยุดอัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี ปุ่มนะครับสำหรับปิดเปิดนะครับนี่ฮะ เปิดนะครับแล้วก็ปิดนะครับ กดตรงไหนหยุดตรงนั้นนะฮะ ไม่มีการเจาะตัวถังรถด้วยนะครับ กดหยุดก็หยุดนะครับ กดเปิดก็เปิดนะครับ ส่วน 2 ปุ่มนี้นะฮะเป็นปุ่มกดปุ๊บเป็นปุ่มล็อกเซ็นทรัลล็อกฝาท้ายนะครับคลายคือคลายฝาท้ายนะครับ นี่ฮะ ส่วนในนั้นนะฮะก็จะมีระบบฟังก์ชันไฟทำงานนะครับ นี่ฮะเราก็ต้องเข้ามาเปิดไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟส่องสว่างนะครับนี้ มีปุ่มเปิดนะฮะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ลูกค้าก็จะหลาย ๆ คนก็จะมีคำถามว่าเวลาในกรณีที่ระบบไฟฟ้ามีปัญหาทำไงล่ะ ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีปุ่มนะฮะ เบรก คลายน็อตดาวออกมานะครับ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันไว้ให้คลายเบรกครับตัวนี้ ปุ่มฟังก์ชันให้คลายเบรกนะครับ นี่ครับพอปุ่มคลายเบรกปุ๊บคราวนี้ ฝาท้ายเราก็จะเป็นแมนนวลนะฮะ ในกรณีที่มีปัญหานะครับ เราสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับฉุกเฉินได้ ทำได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ในกรณีมีปัญหานะครับ ก็สะดวก ทั้งผู้ใช้และ ช่างนะครับ ส่วนเวลาจะใช้งานก็ เพียงแค่ขันระบบนี่เข้าไปนะครับ เท่านั้นนะครับ ต่อไปก็ เวลาปิดเปิดนะครับ เวลาปิดเปิดเนี่ย ก็จะมีคำถามว่า อ้าวอย่างนี้ใครก็เข้ามาเปิดได้นะสิตรงนี้จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยจะต่อกับฟังก์ชันตัวรถไว้นั่นเองนะฮะ เวลาล็อกรถนะครับ ก็จะไม่สามารถกดได้นะฮะก็จะไม่สามารถกดได้นะฮะ ถ้ากดปุ่มล็อกรถนะครับก็จะไม่สามารถกดได้ แต่ถ้าเราใช้รีโมท สามารถเปิดได้เลยนะครับ สามารถเปิดได้เลยแต่ปุ่มตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถกดได้ ยกเว้นในกรณีแค่ปิดนะครับ ถึงแม้ในกรณีหยุดอยู่นะฮะเรากดเปิดเนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้แล้วในกรณีรถล็อกอยู่แต่ถ้าปิด จะยังสามารถกดปิดได้นะฮะ โอเคครับก็ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจฝาท้าย AEROKLAS E-ROLLER Lid แบบนี้นะครับก็ ติดต่อหาเราได้เลยนะฮะมีทุกรุ่นทุกสเปคนะครับยังไงโทรมา ปรึกษากัน วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ